สิบสองเมษายนไทยทุกคนควรรู้ทั่วกัน วันเกิดโครงการช่วยชาติให้ฟื้นคืนตัว ผู้เริ่มโครงการคืออาจารย์หลวงตามหาบัว เชิญไทยทวนทั่วทุกครอบครัวร่วมโมทนา ไม่มีมากมายมีเท่าไรก็ทำไว้ก่อน บุญเกิดแน่นอนหนุนเพิ่มเติมวาสนา ไม่มีขาดทุนเชื่อเถิดคุณทำบุญกับหลวงตา ชาตินี้ชาติหน้าบุญนั้นจะพาชี้ทางนำชัย
รถหมายเลขทะเบียนเก้า แปดแปดสามห้านะครับ รถหมายเลขทะเบียนเก้า แปดแปดสามห้าจอด
สิบสองเมษายนไทยทุกคนจงจำให้มั่น วันเกิดโครงการช่วยชาติให้พ้นโพยภัยก่อร่างสร้างมาโดยหลวงตาพระธรรมด้วยน้ำใจ ผลบุญยิ่งใหญ่นำชาติพ้นภัยเมืองไทยเจริญ ไม่มีมากมายมีเท่าไรก็ทำไว้ก่อน บุญเกิดแน่นอนหนุนเพิ่มเติมวาสนา ไม่มีขาดทุนเชื่อเถิดคุณทำบุญกับหลวงตา ชาตินี้ชาติหน้าบุญนั้นจะพาชี้ทางนำชัย สิบสองเมษายนไทยทุกคนจงจำให้มั่น วันเกิดโครงการช่วยชาติให้พ้นโพยภัยก่อร่างสร้างมาโดยหลวงตาพระธรรมด้วยน้ำใจ ผลบุญยิ่งใหญ่น ชาติพ้นภัยเมืองไทยเจริญ ทำดีบางเถิดเกิดมาเป็นคน สร้างบุญกุศลการบ้างนะทุกทุกท่าน อย่าโตเพราะข้าวอย่าเท่าเพราะว่าอยู่นานช่วยเหลือเจือจานต่อกันด้วยน้ำใจ คนจนก็อย่าปล้นคาราวี ส่วนท่านเศรษฐีอย่าเฝ้าคิดเอาแต่ได้ ช่วยเป็นไม้ท่อนให้คนจะจมน้ำตายได้นั่งเป็นนายอย่าโหดร้ายกับปวงประชา ชื่อเสียงยศศักดิ์เงินทองจะตามส่งเราแค่ห้องพยาบาลพี่น้องลูกหลานนั้นจะตามส่งเราแค่เข้าป่าช้า แต่บุญกุศลที่ตนสร้างมาจะตามเราไปไม่ว่า ชาติหน้าชาตินี้ชาติไหน ทำดีกันบ้างอย่าสร้างแต่กรรมเวรให้คนเขาเห็นให้หาเวลาสิ้นใจความดีล้นค่าเกินหน้าเหนือยิ่งสิ่งใด เมื่อถึงคราวตายได้อาศัยในร่มใบบุญ ทำดีบางเถิดเกิดมาเป็นคนสร้างบุญกุศลกันบ้างนะทุกทุกท่าน อย่าโตเพราะข้าวอย่าเท่าเพราะว่าอยู่นานช่วยเหลือเจือจานต่อกันด้วยน้ำใจ คนจนก็อย่าปล้นคาราวี ส่วนท่านเศรษฐีอย่าเฝ้าคิดเอาแต่ได้ ช่วยเป็นไม้ท่อนให้คนจะจมน้ำตายได้นั่งเป็นนายอย่าโหดร้ายกับปวงประชา ชื่อเสียงยศศักดิ์เงินทองจะตามส่งเราแค่ห้องพยาบาลพี่น้องลูกหลานนั้นจะตามส่งเราแค่เข้าป่าช้า แต บุญกุศลที่ตนสร้างมาจะตามเราไปไม่ว่า ชาติหน้าชาตินี้ชาติไหน ทำดีกันบ้างอย่าสร้างแต่กรรมเวรให้คนเขาเห็นให้หาเวลาสิ้นใจความดีล้นค่าเกินหน้าเหนือยิ่งสิ่งใด เมื่อถึงคราวตายได้อาศัยในร่มใบบุญ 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 เมื่อถึงคราวตายได้อาศัยในร่มใบบุญ
หลวงตาวัดป่าบ้านตาทุ่มเทใจช่วยชาติชูศาสนา ทั้งที่วัยล่วงพ้นดูโรยลายังแข็งแรงด้วยรักและเมตตา สู้ทนอุตสาห์นุนนาวาชาวไทย ท่านหลุดพ้นทุกมานานปี แต่ยังมีหน้าที่พึงทำเมื่อเมืองไทยทำพบความเข็ญใจ จึงตั้งผ้าป่ากฐินมาช่วยชาติเอาวัดบ้านตาดเป็นแนวต้านภัย ขึ้นธรรมาชี้ทางทำให้เป็นศูนย์รวมใจ นำไทยเบิกบาน ฝากเพลงเชิญชวนทั่วถิ่นถึงไกลไกลเมื่อได้ยินส่งจินประสานน้อมดวงใจไฟกุศลมงคลการไม่ต้องกลัวมากน้อยทำบุญทานถวายหลวงตาท่านที่สำคัญคือใจ อยู่อีสานเหนือกลางแดนไกล อยู่ถิ่นไหนไม่ไกลเกินศรัทธาอยู่ชุมพรสงข ลาเชียงรายเชียงใหม่ ถึงเมืองนอกอเมริกาอังกฤษ นิวยอร์กปารีส แอล เอ ไม่ไกล ไกลสุดลาข้ามฟ้ามายังได้ ขึ้นชื่อว่าไทยมาล้อมรวมใจช่วยกัน
นะครับหลวงพ่อก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะอยู่นะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ นะครับ
ฝากเพลงเชิญชวนทั่วถิ่นถึงไกลไกลเมื่อได้ยินส่งจินประสานน้อมดวงใจใฝ่กุศลมงคลการไม่ต้องกลัวมากน้อยทำบุญทานถวายหลวงตาท่านที่สำคัญคือใจ อยู่อีสานเหนือกลางแดนไกล อยู่ที่ไหนไม่ไกลเกินศรัทธาอยู่ชุมพรสงขลา เชียงรายเชียงใหม่ ถึงเมืองนอกอเมริกาอังกฤษ นิวยอร์กปารีส แอล เอ ไม่ไกล ไกลสุดลาข้ามฟ้ามายังได้ ขึ้นชื่อว่าไทยมารอมรวมใจช่วยกัน ธรรมะหรืออกุศล คนนั้นจะชอบสิ่งใด ทำพระหรือกิเลสสายปักใจ เชื่อใครถึงดี ธรรมะหลวงตาท่านมองเห็น จึงเน้นกายจิตวจี ธรรมะแม้หลีกหลบหนีจะเป็นที่ดิ่งลงอบาย ก่อเวรสร้างกรรม มุ่งทำแต่ความเสียหาย เมื่อยามชีวิตมาลายจะตกไปสู่มหาโลกัน ธรรมะ หลวงตามุ่งเหตุผล ทำกุศลพ้นสู่เทวัน นรกหรือว่าสวรรค์มีชั้นจริงแท้แน่นอน
ทั่วประเทศไทยทีเดียวเลย ว่าเราคือชาติไทยชาติไทยเป็นหัวใจของ ประชาชนทั้งประเทศ ชาติไทยจึงเป็นเหมือนรากแก้วเหมือนต้นลำแห่งต้นไม้ทั้งหลาย ถ้าต้นลำและรากแก้วยังดีอยู่กิ่งก้านสาขาจะ หลุดร่วงไปบ้างไม่เป็นไรขอให้รากแก้วกับต้นลำยังคงต้นคงลำดีอยู่แล้วจะผลิดอกออกใบขึ้นมาได้ ถ้าต้นลำและรากแก้วและโค่นล้มลงไปเสียหมดความหมายทุกอย่างเลยนี่ชาติไทยของเราเป็นรากแก้วเป็นต้นเป็นลำสำคัญแก่คนไทยของเราทั้งชาติจงพากันรักสงวนชาติไทยของเราด้วยการเสียสละพร้อมเพรียงการเสียสละหมดมากหมดน้อยเอาหมดไปหมดเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ล่มจม แต่หมดเพื่อการจับจ่ายใช้สอยหาประมาณไม่ได้เป็นนิสัยคนสุรุ่ยสุร่ายนี่ต่างคนเรียกว่าต่างคนต่างทำบ้านเมืองให้ล่มจมไม่ควรคิดไม่ควรดำริไม่ควร เสาะแสวงอย่างนั้นผิด เวลานี้เป็นเวลาที่จะสงวนเนื้อสงวนตัวของเมืองไทยเราทุกสิ่งทุกอย่างให้ประหยัด การอยู่การกินการใช้การสอยทุกอย่างให้ประหยัดประหยัดเพื่อชาติไทยของเราประหยัดทางหนึ่งก็สูงขึ้นทางหนึ่งประหยัดก็เรียกว่าประหยัดรายจ่ายรายได้ก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเมืองไทยของเราก็แน่นหนามั่นคง วันนี้ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงบ่ายนี้เรียกว่าฝนตก เพราะขนาดกลางขนาดหนักขนาดกลางมาเรื่อยจนป่านนี้เรียกว่าฝนเงินฝนทองตกมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายนี้ ในคลังหลวงของเราก็นับว่าจะเป็นทะเลหลวงที่บรรจุน้ำทั้งหลายเหล่านี้ที่ไหลไปไหลลงไปไม่สงสัยแล้ว เมืองไทยของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว เวลานี้กำลังย่อแย่เต็มทีขอให้ต่างคนต่างตระหนักใจให้ต่างคนต่างตื่นเนื้อตื่นตัวนะอย่านอนใจนะ ประเทศเพื่อนบ้านเขาเหมือนว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างอย่างนี้ เขากำลงเมื่อไรก็ได้ เรื่องสงครามมีหลายประเภทสงคราม ยิงด้วยปืนผาหน้าผาหน้าไม้ก็มีสงครามเศรษฐกิจก็มีอุบายวิธีการต่างๆที่จะบีบบังคับกันให้ได้รับความทุกข์ความทรมานมีหลายด้านหลายทาง เราจึงต้องระวังอันนี้จึงต้องเตรียมรับกันด้วยความประหยัดความเสียสละเพื่อชาติของเราความประหยัดในการจับจ่ายใช้สอยการอยู่การกินนี้เป็นเรื่องการต้านทานความยากจนทั้งนั้นแหละ พากันพยายาม เอาหมดอะไรให้หมดไปนะเราอย่าเสียดาย เราอย่าเสียดายเรายิ่งกว่าเสียดายชาติถ้าชาติ ยังอยู่แล้วเราไม่เป็นไรเขาเสีย ได้พอชาติล่มจมแล้วหามาเป็นเศรษฐีก็จมไปด้วยกันหมด ไม่มีอะไรเหลือล่ะพากันตั้งอกตั้งใจหลวงตาก็อุตส่าห์มามาพูดถึงเรื่องร่างกายแล้วยอดแยกเต็มที แต่เรื่องจิตใจแล้วครอบโลกธาตุด้วยความเมตตาสงสารเข้มแข็งจริงๆไม่ได้ธรรมดานะอำนาจแห่งความเมตตาสงสารนี่แหละมีกำลังที่จะต้องไปที่นั่นไปที่นี่วันนี้กับบรรดาศรัทธาทั้งหลายก็จะมาจากที่ต่างๆชาติต่างๆรวมกันวันนี้ก็บ่ายโมง คนเราจะเป็นจะเป็นผู้รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นพอออกจากนี้ไปแล้วพักผ่อนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเราจึงต้องมามารับแขกต่อไป เมื่อวานนี้ก็ไปมหาวิทยาลัยเกษตรคนก็เต็มหมดไป ไปไปแล้วกลับมาก็เหนื่อยแต่วันนี้ก็รับ ตั้งแต่วันเรามาถึงแล้วจนกระทั่งถึงวันเรากลับจะไม่มีเวลาว่างเลย ต้องไปที่นั่นไปที่ถ้าเราไม่ไปเขาก็มา วันว่างให้ท่านแขกทั้งหลายเข้ามาในวัดนี้ อีกวันหนึ่งเราออกรับแขกข้างนอกนอกวัดอีกวันหนึ่งเรารับแขกภายในวัดอย่างนี้ตลอดจนกระทั่งถึงวันกลับเพื่อทำประโยชน์ให้ชาติเท่านั้นแหละ สำหรับเราเองเราเคย เรียนให้พี่น้องทั้งหลายทราบแล้วเราเพียงพอทุกอย่างเราไม่หวังอะไรแล้วในโลกธาตุนี้เราอิ่มแล้ว เราเราคลายมันออกหมดแล้วจากหัวใจไม่มีอะไรเหลือเลย เราจะพูดให้เต็มปากก็คือว่าเหลือแต่บรมสุขเพียงพอแล้วทุกอย่างเพราะฉะนั้นการออกนำมาช่วยโลกนี้เราจึงนำมาออกความอาถาทางไทยไม่สะทกสะท้านไม่มีอะไรบกพร่องในตัวของเราเราวิตกวิจารณ์ต่อความบกพร่องของชาติไทยดังนั้นจึงต้อง ช่วยพี่น้องทั้งหลายให้ต่างคนต่างช่วยกันเชิดชูเมืองไทยของเรา ให้เป็นเม็ดเป็นหน่วยและเป็นที่พอใจของพวกเราและคราวนี้เป็นคราวที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามพระองค์เป็น พระเมตตาล้วนๆทั้งนั้นที่โปรยพระเมตตาลงมาสู่ประเทศไทยของเราโดยให้หลวงตาบัวเป็นผู้ทำหน้าที่แทน เราจึงทำหน้าที่แทนเต็มกำลังความสามารถของเราทุกด้านทุกทางที่จะทำได้ขอให้พี่น้องทั้งหลาย
ร่วมมือร่วมใจ
ทุกท่าน
ท่าน
เสียสละ
เพื่อเมืองไทยของเราและเมืองไทยของเราจะมีความปึกแผ่นมั่นคงขึ้นและความสงบร่มเย็นก็จะมีขึ้นตามๆกันไปอันนี้เป็นผลแห่งการเสียสละของจากความรักชาติของเราและต่อไปนี้ขอขอให้พี่น้องทั้งหลายจงมีความร่มเย็นเป็นสุขกลับไปบ้านแล้วไปสอดแสวงหาทองคำมาหาดอลลาร์มาหาเงินสดมาเข้าคลังหลวงของเราและเราจะสมมักสมหมายแล้วก็ขอให้พรแก่พี่น้องทั้งหลายจงสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันเถิด เอาละพอทีนี้หลวงตาจะไปแล้วหลวงตาไม่อยู่แล้วทีนี้ <laughs> เหนื่อยมากแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่
เนี่ยโอ้ยังไม่ได้พรยังไม่ได้พร ลงให้พรไปก่อน อย่างนั้นเลย หลวงตาขี้ลืมมันเป็นอย่างนั้นล่ะยังไม่ได้พรให้พรแล้วก่อน เอารับพรรับพร
หลวงตารับซองของลูก
เออเอาวางลงโอ้นี่ทองคำมาอีกแล้วมาอีกแล้วทองคำมาอีกแล้วเอาเอาไปเราจะให้พร หลวงตาขี้ลืม
ครับเปิดโรงทานแล้วเหลือเงินซื้อทองคำครับอ่าสองบาทครับ
เรื่อง มาอีกเหรอ ของใคร
ของผมค่ะเปิดโรงทานแล้วเหลือเงินครับ
เนี่ย เออเอาเอามา
ถวายทองคำสองบาทแล้วได้ทอง
นั่นได้อีกแล้วทองคำไม่ทราบกี่บาทที่นี่ คู่เดียวได้เท่าไรบาท อืมถ้าเราไม่เหนื่อยเราจะนั่ง ตัวก็ทองคำทั้งวันเลยแต่นี่ แต่นี่เหนื่อยสู้ไม่ไหวต้องไปซะก่อน กลับมาสู้ทีหลัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังทุมหังขิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชเต ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่หลวงตาไปละ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวถวายของ
ถวายอะไรเนี่ย ถวายอะไร
ตาครับสิบบาทครับ
นะ
สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเหรอ
สิบบาทค่ะ
โอ้
สิบบาทนี่สี่บาทค่ะ
ยี่สิบสี่บาท
สิบสี่บาทค่ะ
เนี่ย
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่บาท สี่ครับ เออ สี่แล้ว
นี่นี่เจ็ดร้อยกว่าเหรียญค่ะ
เออ มามามารับรับรับไปแล้ว
ธรรมะหรืออกุศล คนนั้นจะชอบสิ่งใด คำพระหรือกิเลสสายปักใจ เชื่อใครถึงดี ธรรมะหลวงตาท่านมองเห็น จึงเน้นกายจิตวจี ธรรมะแม้หลีกหลบหนีจะเป็นผีดิ่งลงอบาย ก่อเวรสร้างกรรม จ้องทำแต่ความเสียหาย เมื่อยามชีวิตมาลาย จะตกไปสู่มหาโลกัน ธรรมะลวงตามุ่งเหตุผล ทำกุศลพ้นสู่เทวัน นรกหรือว่าสวรรค์มีฉันจริงแท้แน่นอน
ก็ซึมซาบเต็มอกว่าฉันนั้นคือเลือดไทย เป็นราษฎรเต็มคันข้าราชการเต็มขีดพ่อค้าวานิชท่านก็มีสิทธิ์ช่วยไทย ก็เกิดสงครามไฮเทคเขาเรียกสงครามเศรษฐกิจอาจไม่ถึงพลีชีวิตแต่ก็มีสิทธิ์ล้มละลาย จึงเกิดกองทุนกู้ชาติรวบรวมเงินทองสลึงบาทโดยท่านหลวงตาบ้านตาดนั่งแท่นธรรมาสน์เป็นจอมทัพใหญ่ ไม่มีนายจันหนวดเขี้ยวไม่มีนายเหนียวนายเนิด นายจ้องนายเจิดไม่มีนายนิ่งและดูได้ มีแต่คนไทยผู้รักชาติทุ่มเทเงินบาทดอลลาร์ทองคำจัดหาข้าวสารก็มาอีกมากมาย จึงเกิดโรงทานดาดเดินมหาชนล้านหมื่นรวมไทยดวงใจระรื่นตำรวจทหารดารารวมใจ โอ้ ละนายนี่แหละไทยช่วยไทย